Ladies and gentlemen, let's join with us to the party the night. Performance by Arya Kilabu Remix.
ไอสัตว์มึงดูไว้ไอ้เจ็ดแม่ ก็มาดิครับ อายุไม่เกี่ยวใจเดียวได้หมด กูอันดับหนึ่งนะเข้าใจไหม
เมื่อกูแต่งตัวลงแรงค์ และเมื่อกูแต่งตัวเข้าโซน
เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ข้าแจคานข้าแจคานทะลกหนังมันออกมาหมดทะลกหนังมันออกมาหมด มันฆ่าวัวมันฆ่าควาย
She's a whore. I love it.
I'ma kill you. Lyrics coming at you with supersonic speed.
Not hip hop, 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 hip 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 hip.
终于等到响起了下课铃，已经约好在操场等你。夏天真的是闷的可以，带你去吃草莓冰淇淋。如果你有一点坏心情，我为你的小梦圆舞曲，听到这首轻松的旋律。
เธอเขาทิ้งอย่าเพิ่งงอแงให้คนขี้แพ้ดูแลได้ไหม ให้ฉันรักษาแผลใจที่เขาคนอันได้ทำร้ายเธอถ้าหากเขาทิ้งอย่างนี้ขี้แพ้ที่คอยดูแลรักษาใจเธอ ยังรอเธออยู่เสมอ ถึงรู้ว่าเธอไม่เคยต้องการ
So gas even a little bit harder, a bit harder, yo. I'm a rider, provider. Bring the heat, yeah, I will bring the fire. And my name keeps going worldwide. So my job is to satisfy.
Okay, boomer.
So falling for you, so falling for you, so falling for you. You can stand under my umbrella.
Action yang sebenarnya ada di Gamat Halu Remix.
Go. Go. Nothing can stop me. I'm all the way up. All the way up. All the way up. I'm all the way up.
I'ma kill you. Lyrics coming at you with supersonic speed.
So that anything is
เรา
Not hip hop, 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 hip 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 hip.
I don't know what you heard about me.
The place, turn up the bass and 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 up the bass. And we will end your week just like a Sunday. We mash up the place, turn up the bass and make them.
Never mind all our worries. If you do it just the way you like, maybe I could waste some time on you.
Up the place, turn up the bass and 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 up the bass. And we will end your week just like a Sunday. We mash up the place, turn up the bass and make them all have fun. Skrillex ablaze the fire, make it fun then. We mash up the place, turn up the bass and make some sound, boy run. And we will end your week.
Zamina mina, eh eh, waka waka, eh eh, zamina mina, zamangalewa. This time for Africa, this is story, lingana bado, hengala.
อ้วนขึ้นไปทำไมลงมา
ทำอะไรอ่ะ ทำอะไร
ลงมา
ขอบคุณครับ
อย่าห้าวอย่าห้าวมะนาวมันแพงไอ้น้อง ได้แค่เติมอ่ะบอกเลย อ้าวเพื่อนมาตายอีกแล้ว ว้าย อะไรเล่นอะไรครับเนี่ย จะตุ๋ยผมเหรอ ไม่ได้กินผมง่ายๆนะเดี๋ยวไปกิน คุณต้องซ้อมอีกเยอะเลยสัก100-200 ตา ก็เจ็บแบบ ฝึกขึ้นสโคปให้ได้ก่อนเข้ามาเล่นกับผม พวกคุณอ่ะ ยาฮู
เมื่อคุณหัดเล่นไจโรสโคปครั้งแรก ตอนไม่เปิดไจโรสโคป ตอนเปิดไจโรสโคป
มันคือแป้ง
我堵你的枪里。
歌颂这种平凡，一两支唱不完，当中如山。
早知惊鸿一场，何必情深一往？昨日人去楼空，泪微凉。道不尽缘分无常，情如风过水寒，红尘。
One, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Feel of discontent, I'm finally facing it all, fearless.
Hey Crush, I love you.
Hey, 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 mambo, mambo Italiano, hey, mambo.
เอาอีดอกลืมกดท่าไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่เพลงมา
Get off my car!
เอาล่ะก็นึกมาแล้วเด็กมาแล้วอากาศไฟเปยเราจะเลยเดินดงอวยแขนไล่น้อยอ่านหนังสือเฮ็ดไล่สอยเฮ็ดจังที่พ่อยพ่อยไปใจ
Yeah. <clears throat> First, let me hop out the motherfucking Porsche. I don't want it if that ass don't sit like a horse. I be ballin'.
จิแห่ต่อไปเป็นเรื่องที่วุ่นวุ่นของแก๊งวัยรุ่นยกพวกตีกันมีไอ้แดงกับไอ้เขียวนักซิ่งนักสู้เลือดร้อนกันทั้งคู่พระบูพลวันไอ้เขียวสู้ไม่ได้หยิบปืนลั่นไกเรื่องคดีไม่เป็นไรเพราะพ่อกูมีตังค์ส่วนไอ้แดงโดนยิงแต่ผิวไม่ระคายถอดเสื้อโชว์กายกูมียันแขนขวาสักสองโอนารายส่วนแขนซ้ายสักชาติราชสีห์ที่ขาขวาหมึกสักพยัคคีขาซ้ายก็ดีสักหมีมีกำลังที่หน้าอกสักยันโมคลาปะกวันปิดตาสักอยู่กลางแผ่นหลังสีข้างลงอัคระหน้าจังงังสุดท้ายโดนไม่จิ้ฟันแทงปอดตายเฮ้ย
นี่มันข่าวเหี้ยอะไรวะเนี่ย
Siapa sayang? Di mana? Daster merah, daster kuning.
Tanta
이젠 너의 하나 둘 셋.
You like that? You gon' like that? Da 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 da.
She got me going psycho. She got me going down, down, down. Can't believe you I'm a tyro.
แต่ว่า อายก็56เด้อ
ผมได้คือนะจ๊ะ ถ้าสมมติว่าเฮานั้นเป็นแฟนกัน ถ้าเป็นแบบนั้นผมว่ามันคงจะดี เพราะไอ้คนนี้หน้าตาก็บ่ได้หล่อแถมพอผมนั้นก็บ่ได้รวย แล้วทำยังไงจังสิได้เป็นลูกเขยการแต่งตัวผมนั้นมันโคตรเซย ผมอยากเป็นลูกเขยได้
แค่เธอส่งยิ้ม มา รู้ไหมว่าเธอทำฉันกระวนกระวาย เธอทำให้คนคนหนึ่งกลายเป็นคนใจ ง่ายชอบเธอง่ายได้ตกหลุมรักแบบไม่รู้ตัวความน่ารักของเธอมีอิทธิพลต่อใจและฉันคนนี้ต้องทำอย่างไรให้ฉันได้เข้าไปใกล้ใกล้เธอ ให้เรานั้นรักกันไม่ใช่แค่ฉันรักเธอตกเป็นแฟนตัวยงตั้งแต่วันแรกที่เจอตั้งแต่วันที่เธอส่งยิ้มมา
ฮะอะไรอะไร
พี่ป๊อกอยู่ป๊อกอยู่ในพื้น พี่ทำไมป๊อกอยู่ในพื้น พี่ พี่ป๊อกจม พี่ พี่หนูจะช่วยป๊อกยังไง พี่หนูจะช่วยป๊อกยังไง
เอาดาบขุดพื้นเอาดาบขุดพื้น เอาดาบขุดพื้นเลย เร็วๆ
ทำไม่ได้พี่ทำไม่ได้เลยมันไม่มีปฏิกิริยาอะไรเลย ป๊อกขยับได้ไหม ป๊อกบักเหรอ
ขยับไม่ค่อยได้พี่บอล มันแตก
ป๊อกขึ้นมาไม่ได้เลยเหรอ
นิดเดียว
มันจม
ทำไมเขาไม่แก้บั๊กอ่ะป๊อกออกมาได้ยัง
ยัง
Touch me.
Everybody's watching her, but she's looking at you. You.
จำได้บ่เมื่อก่อนเมื่อตอนป.4 ตอนที่เฮาสองคนเคยได้ไปเล่นบักลี ตอนนี้ใหญ่เป็นสาวทั้งอวบทั้งขาวเซ็กซี่บอกเคยคิดเคยฝันว่าเธอสีงามปานนี้ เลยยังเข้าไปถามจำไม่ได้บ่คนดี คิดเอาไว้ในใจเจ้าคือสิจำได้ดี แต่ต้องมาผิดหวังย้อนเฮ็ดเป็นจำบ่ได้เฮ็ดสะดิดสะดิ่งพอปานงูสิงกินไก่เออมากับผู้ชายพร้อมกับรถเก๋งคันใหญ่ท้องที่ใส่ในคอก็มีแต่เส้นบักใหญ่อายมันคนมันนอกเธอคงสิรับบ่ได้ ไปกันKFC เลยลืมหอดปลาคอใหญ่โอ้ยมันรับบ่ได้ โอ้ยมันรับบ่ได้ โอ้ยมันรับบ่ได้ มันรับบ่ได้
วันจันทร์ฉันคอยอยู่ อังคารก็คอยดู ดูดูว่าเธอเป็นไง พุธเธอก็ไม่มาเช้าสายก็ไม่มีพฤหัสว่างเปล่า ศุกร์หรือเสาร์หรือว่าอาทิตย์ ไม่มีวันไหนไม่คิดถึง
That's right. Hey, hey, yo. With a mug so mean, got them niggas like, who the fuck is that?
Can't breathe in toxic skies. Pollute me with your lies. Yeah, I thought that I'd die. Whoa, whoa. I cannot breathe through toxic skies. You pollute me with your lies. Thought I'd die along with my sense of time, and I'm not alright.
That's right. Hey, hey, yo. With a mug so mean, got them niggas like, who the fuck is that?
ธรรมชาติสร้างตีนไว้ไกลปาก แต่บางคนนี่ก็แปลก อยากเอาปากไว้ใกล้ส้นตีน
จบแล้วคือเราได้ 7,683 บาทเลยนะ จากทุน 300 นะคะ เห็นไหมว่ามันทำกำไรได้ง่ายนิดเดียวเอง